โอเคนะครับผมวันเดี๋ยวจากเมื่อวันก่อนที่เราได้เล่นโหมดทารอตนะผมไพ่ทารอต วันนี้เราก็เบื่อๆช่วยปิดเทอมเหมือนกันแล้วก็จะมาเล่น BlackJack นะครับผม เป็นไพ่เหมือนกันแต่เป็นไพ่ BlackJack นะ โอเคตอนนี้เราอยู่กันในด่านนครที่ไม่เคยหลับไหล โอ้ได้ไพ่น้อยมากเลยหยิบสองใบแต่ได้น้อยมาก ไม่น่าหยิบสองใบเลยเว้ย ปั่นยาวๆ ส่วนใหญ่ ก็นะ มีน้ำหอมสองคน ตอนนี้ โอเคเก็บได้มาเลย <laughs> คือเดี๋ยววัยรุ่นเขาจะไปแล้วทุกคนต้องขอโทษด้วยนะทุกคน ทุกคน เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆทุกคนก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ คลิปอาจก็อาจจะไม่สนุกอาจจะหาเหมือนหายไปคนนึงนะแต่ว่าก็ ก็ยังเดี๋ยวเดี๋ยวก็ฆ่ากันอีกอยู่ดีนะครับผม แล้วก็ปล่อยไว้ดูลังงั้นก็อาจจะเป็นแบบตัวเก็บแต้มมาช่วยแบบได้แต้มเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยโดน อย่าโดนวิสุดท้ายอย่าหาทำ <laughs> ใครสนใจเข้าแฟมสามารถเข้ามาได้ทุกคนแฟมโซเดียเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะ ก็เป็นแฟมที่อาจจะกฎระเบียบ กฎระเบียบอยู่นิดนึงแต่อาจจะไม่เคร่งครัดมากนะคะทุกคน คือกฎระเบียบอะเราอาจจะบอกว่าไม่ได้เคร่งครัดมากคืออาจจะตั้งไว้แต่ว่าไม่ได้แบบเคร่งครัดขนาดนั้นทุกคนถ้าไม่ได้บอกว่า รุนแรงจริงๆอาจจะไม่ได้ทำผิดจริงๆนะไม่ได้แบบทำผิดเยอะมาก ก็อาจจะไม่ได้ใช้กฎเคร่งครัดมากนะทุกคน แต่ว่า ก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ เพจแฟมไว้ใต้คลิปไปไปทักทักเพจแฟมนะ อ้าวกดผิดโอ๊ยจะกดพับกดพับไม่ทัน อันนี้โออันนี้โอโลใช่ไหม มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว ดิบดิบดิบบัดดิบัดดิบูเอะไปละ เอะ กดผิด สปินช่วยคุณได้ เอะ แต้มตอนนี้ยังไม่เกินนะทุกคนยังไม่ถึงสิบด้วยซ้ำ แฟมเราก็คือถ้ามา test มา test ได้ทุกคน มา test ได้เข้า fam มา test ได้ทุกคนเพราะ fam เรามีสมาชิกพอที่จะสามารถบอกว่าทุก rank ได้ สมมุติใคร rank มาแรง rank แมง rank แมงแมลงอย่างเงี้ยผมก็จะเอา rank แมงมุมมา test อะไรเงี้ย เพราะ fam เรามีหลาย rank ทุกคน fam เรามีสมาชิกหลาย rank เราจัดการได้ ถ้า rank ถ้าคุณ rank ช้างผมก็จะเอา rank เสือมา test ให้ นะจ๊ะ แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆผมก็อาจจะเอา rank ที่ต่ำกว่าคุณหนึ่งขั้นมานะถ้าหาไม่ได้จริงๆถ้าสมมติคนไม่ว่างอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาคนที่แรงต่ำกว่าคนหนึ่งขั้นมา ก็ถ้าสมมติเข้ามาสมัครก็ขอให้แบบว่าอยากเข้าจริงๆนะทุกคนไม่ได้แบบว่าแบบเข้ามาแล้วก็ทิ้งแฟมไม่สนใจอะไรเลยทุกคน แล้วก็ถ้ามา test ก็ขอให้ test ตรงเวลาสมมติบอกถ้าสมมติคุณบอกว่าเออพรุ่งนี้สามทุ่มอย่างเงี้ยก็ขอให้มาตอนสามทุ่มจริงๆนะทุกคน มาสอง ทุ่มก็ได้ทุกคนเอ้าโดนรถไฟชน ก็คือถ้ามีอะไรก็ บอกเหตุผลแล้วกันนะว่าทำไมไม่ว่างอะไรอย่างงี้นะถ้าเข้ามาในแฟมแล้วก็ถ้าสมมติผม เรียกไปทำกิจกรรมหรืออะไรถ้าสมมติแบบกิจกรรมแบบถ่ายรูปแฟมอย่างเงี้ยถ้าสมมติใครไม่ว่างต้องบอกนะครับผมถ้าไม่บอกผมก็จะตัดคะแนนนะคือคะแนนเริ่มต้นจะเป็นร้อยคะแนนนะทุกคน คือเริ่มต้นทุกคนที่เข้าแฟมจะเป็นร้อย แต่ว่าจะเต็มจะไม่มีที่ไม่มีที่สิ้นสุดว่าจะเต็มเท่าไหร่ ก็คือถ้าใครทำดีก็อาจจะบวกสิบอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าใครเอาเอาหลุดหลุดหลุดไปคนนึงแล้ว ปีใหม่ออกหลุดออกไปแล้ว ตอนนี้หลุดไปสองคนแล้วทุกคน ตอนนี้รอบสามคือหลุดไปสองคนแล้ว เป็นเป็นเกม Blackjack ที่เร็วมาก โอเค ตามเมื่อกี้ก็เหมือนไม่มี hunter อะทุกคนตามที่เมื่อกี้ คือเหมือนปั่นไฟไปสบายๆ ใคร อุ้ย อุ้ย หนีละ หนีก่อนหนีก่อนหนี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  หนี หนีเร็ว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  เอา <laughs> มิวตก แอบซ่อนแอบซุ่ม แอบซุ่ม จะแอบซุ่ม ตอนเมื่อกี้แล้วแล้วเมื่อกี้เราก็ยัดไพ่โอโร่ไปแล้วทุกคน เฮ้ย เอิม ก็ใครเข้ามาก็อย่าระวังตัวไว้ดีๆนะ เพราะอย่ารู้ว่าเมื่อกี้ฉันหยิบไพ่อะไรของมิวไปอย่าลืม อย่าลืมนะว่าเมื่อกี้ฉันหยิบไพ่อะไรจากมิวไปมิวบอกไปสิ ถ้าใครมาก็โดนนะอีโอโร่มึงโดนนะ เอ๊ะ What? What the? เปลี่ยนแล้ว เราจะมาดูกันว่าใครจะชนะนะทุกคน มาดูกันซิว่าใครจะชนะ ตอนนี้มาดามเลนไม่เต็มเท่าไหร่เนี่ย ดูก่อน ดูไม่ได้ ตอนนี้ ตอนนี้โอโอโลแต้มเยอะกว่ามิวสิกนะครับผม บ้าง ตอนนี้โอโดชนะนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ คลิปนี้เสร็จครับผม บ๊ายบาย